สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงาน สุระก้าวหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็พาเดินเข้ามาในถึงในงานแล้ว ก็มีบูธ อันนี้คราฟต์เบียร์ อันนี้คราฟต์เบียร์นะครับผม ก็มี พี่น้องประชาชนเริ่มเดินเข้ามาละเริ่มเดินเข้ามาเยอะเลย
อ่าถ่ายก่อนอันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอแต่ว่า
เยอะเลย ก็มี เบียร์บดนะแล้วก็ ตำนานเหล้าป่าก็มี อ่ามีเหล้าป่ามีกิจกรรมเยอะเลยตอนนี้นะครับ อยากให้ดูบรรยากาศเนาะ บรรยากาศงานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักมาก บรรยากาศนี่ก็คึกคัก มี มาจาก ตอนนี้ก็มาจากขอนแก่นเนาะนี่ก็มาจากขอนแก่น ก็บรรยากาศมีดาวดินแข็งบด
ขอบคุณครับ
กำลังเริ่มนะกำลังเริ่ม
การ เมื่อกีตาร์เฮาใช้นอกกับมือพินครับการ
ตอนนี้บรรยากาศก็กำลังคึกคัก
อ่า
อันนี้ก็มาละ
ขอ
อ่าอันนี้เป็นน้ำตาล
เชิญนะครับเป็นอ่า
น้ำตาลอันนี้น้ำอ้อย อันนี้ก็เป็นไวน์นะ
ซอยมาให้กำลังใจ
มาละตอนนี้ก็เริ่ม
ผู้ต้องหาแล้วก็
เริ่มคึกคัก
หลายๆคดีในการต่อสู้ทางการเมืองนะครับเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
อ่า
อันนี้ถ่ายไปแล้ว
ไอ ผู้ใดอยากซอยเรื่อง
ก็มีบูธนะบูธอ่ามีบูธ
งานเงินประกันเนาะ
อ่า
อ่าเพราะว่า แต่ละคดีมันก็จะมี
บูธของก้าวไกล
ค่าใช้จ่ายมันก็สิมีเรื่องอ่า
นี่ก็ บรรยากาศก็เยอะๆคนมาเยอะมากแล้วก็มีหลายๆบูธ
ต้องใส่ ทุกปัจจัยในการดูแลคดีพี่น้องที่
อันนี้บูธเบียร์
หลายๆคนที่ติดคดีนะครับ อ่ามือผมในนามสเลเตนะครับหัวหน้า
เบียร์นะอันนี้ก็มีไวน์มะเม่า ลูกว่า
วงบอทนา
ลูกม่อนนะครับนี่ไวน์
ฮอด กับลูกๆน้อง
ก็เป็นสินค้าพื้นเมืองพื้นประจำถิ่น
ๆครับ น้องๆอ่า
ประจำถิ่นก็มีหลายๆที่นะอันนี้ก็
นุ่มๆกับ จวดจ้ากันไปก่อนนะครับ
นี่ก็นำเสนอน่าดูมาก
วันนี้
อืมโอเค
ยินดีนะครับบอดเข้ามาติดว่าเล่นกีตาร์นั่งไห้แต่ว่าถ้าเข้าไปใส่ล่ะ
น่าทานน่าทานมาก อันนี้เป็นเบียร์นะ อันนี้สาโท
ก็เลยเรียนสองคนกับหมอแพทย์กับขอก่อนนะครับ
มีสาโทมีเบียร์เนาะมี
จาก
เยอะมากหลากหลายหลากหลาย
ยินดีครับมาซอย บริ
นี่ก็คือคักนี่ก็เป็นครับ
จาคซอยเหลือ นักกันนะครับเนาะ
ครับเบียร์ครับเบียร์ทำเอง
ขอบคุณงานเราที่
เก่งจังเลย มียี่ห้อของตัวเอง
จัด
ปลาดิบ
สิ่งดีๆมาให้นะครับ
ปลาดิบ อะไรนะ ประดิษฐ์ปลาดอยอ๋อประดิษฐ์ปลาดอย
อ่าอาจจะได้ต่อเข้า
น้องเขาก็ทำเองทำเอง
เรียนไปเรื่อยๆบ่
ก็น่าทานมากเดี๋ยวมาชิม
อ๋อผม
มาชิม
ก็นั่น
ก็มีนะมาสุรา
ออเดอร์นะ ยังมีอีกหลายเลย
หลายที่เลยก็กำลังคึกคัก
นะครับเนาะ ไอ้
นี่มี product น่าสนใจมาก
ผมโมอยู่สุรินทร์อยู่ผมเป็น
Spirit of Thailand
เก่าภาพมันสมัยผมเป็นลูก
เนี่ยดูดู อันนี้สี่สิบดีกรี
ชีวิต เห็นความใจที่ไหนของถามน้องที่
นี่สี่สิบดีกรี รับประกันว่าดื่มแล้วไม่มีล้มหลับไปเลย
การ
<laughs> รสชาติดีมาก
เลยว่าไอ้มาสุรินทร์การต้องกินสุรา
อ๋อ
ถ้าให้มากินสุราผมนับถือว่าเป็นเทวดาเมืองสุรินทร์
ก็บรรยากาศก็ เป็นไปอย่างกันเองนะอันนี้ก็มี
เป็นคนที่อ่ามีศีล
มีร้านไก่ย่างอะไรเดี๋ยวพาไปดูเวที
นะครับแต่ว่าสำหรับผม
ผมพาเดินเข้าไปดูเวทีด้านในนะครับ
ขอ แน่นะครับจากนี้เดี๋ยวอ่า
มีสินค้ามีอะไร
บอกหลายสีใจห่างโพดนะครับเดี๋ยวฟังแค่ต่อครับ
<laughs> มีกบวัวด้วย อ่ามีกบวัว <laughs> น่าทาน กบวัวน่าทานเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในเนาะ เข้ามาชมบรรยากาศ ด้านใน อันนี้ก็เป็นเวทีด้านใน ก็จะเป็นเวทีของการเสวนานะครับ สวัสดีครับ ก็บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วบรรยากาศก็เริ่มคึกคัก นี่ก็คึกคักนะ ใครที่กำลัง อยู่ใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เดินทางมาได้ สุระลาลับนะก็ กำลังคึกคักแล้วตอนนี้กำลังคึกคัก เนี่ย ดูเจียนี่ไงดู ครับผม เนี่ยเหล้าบ๊วย เนี่ยเหล้าบ๊วยก็ อร่อยไม่อร่อยก็ดูเจ้าของร้าน
ลูกหมอนลูกหมอนลูกหมอนใช่ใช่หมอนไหมหมอนที่เขาเลี้ยงไหมเลี้ยงเขาเลี้ยงหมอนดักแด้อ๋อนั่นแหละคือพื้นบ้านเลยธรรมชาติมันจะอันนี้คือจะเป็นอินทรีย์แน่นอน
รอรอ <laughs> ดู อ่า อ่าต้องมาต้อง
คือจะจะไม่มีสารเคมีแน่นอน
ต้องมาชิมเลยดูจาก ดูดูหน้าคนทำก็นะ
มีแต่คนรุ่นใหม่
<laughs> คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ อ๋อนี่มี ดอกโปกิอ๋ออันนี้มาจากเกาหลีเลยนะเนี่ยเดินทางมาดูจากหน้าเหมือนเกาหลีมากใช่ไหม นี่ต๊อกโปกินี่มาจากเกาหลี หมาล่าชาบูเสียบไม้เนี่ยดูดูนะในบูธก็มีอาหารแบบนี้นะ มีมาน่าทานมากกำลังคึกคัก ต้องมาต้องมา ใครอยู่ใกล้ๆต้องรีบมาด่วน รีบมาด่วนนี่มาแล้วเนี่ย ใครกำลังมองหาคราฟต์เบียร์อร่อยๆที่สุรินทร์ก็ที่นี่เลย อันนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ อยู่ที่ซอยหนองบัวอยู่ที่สุรินทร์เลยอ่าใช่ใช่ อันนี้ดู นี่กำลังเป็นบูธอันนี้ทำอยู่มีหน้าร้านอยู่ที่สุรินทร์นะมีมีร้าน สุรินทร์น่าทานมากผมตั้งใจมาชิมที่นี่ เนี่ยนี่ก็คราฟต์เบียร์นี่คราฟต์เบียร์ นี่บรรยากาศ ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศ ที่ เป็นสุราพื้นถิ่นนะครับสุราพื้นถิ่นที่หลายๆคนก็ตั้งใจมา เอาผลผลิตของตัวเองมาออกบูธ เพื่อที่ เพื่อที่จะจะให้ทาง หลายๆคนได้ชิมรสชาติของตัวเองนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ น่าทานมากเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป ไปชิมก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้ดูอีกครั้งนะครับ